ได้ข้อสรุปสำหรับการเยียวยาลูกค้าเก่า BYD เบื้องต้นแล้วนะครับ โดยคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะนะครับที่กำกับดูแลสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ก็กล่าวย้ำภายหลังจากเป็นประธานประชุมหารือกับตัวแทนบริษัท BYD ครับ ภายหลังจากที่มีกลุ่มผู้เสียหายนะครับมาร้องเรียนจากการซื้อรถยนต์ BYD นี่แหละ ซึ่งเขาซื้อก่อนที่จะมีการลดราคาทำให้ผู้บริโภคบางส่วนนั้นมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเมื่อเทียบกับผู้ซื้อรายใหม่นะครับ และภายหลังประชุมหารือนะครับ เบื้องต้นก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าทางบริษัทรถยนต์ BYD นี่แหละครับ เขาจะออกมาตรการชาร์จไฟฟรี 2,000 สถานีทั่วประเทศเลยครับ ให้กับลูกค้าเก่าซึ่งมีประมาณ 50,000 รายเนี่ยครับ เป็นระยะเวลา 1 ปี เริ่มตั้งแต่ 1 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับ และหลังจากนี้ก็จะมีการประชุมหารืออีกครั้งนะครับ เพื่อพิจารณาหามาตรการอื่นในการเยียวยาต่อไปด้วย นี่คือการเยียวยาเบื้องต้นนะครับ จากบริษัท BYD ครับสำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบด้านจิตใจจากการลดราคาในครั้งนี้ครับ